สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็ได้มาเล่นเกม Corps of Discovery นะครับ เราจะมาเป็นนักบินอวกาศนะครับ เราจะไปผจญภัยนอกโลกครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับ
Look, good afternoon, everyone. Thank you for being here promptly.
เราได้มาดู ข่าว
Let me just say a few things and then I'll answer some questions for you. Look, we've just confirmed the unfortunate news that we have lost
จะบอกว่า มีข่าวไม่ดี
contact with one of our astronauts.
เสียการสื่อสารจาก
Out of respect of his loving family, we aren't disclosing a name yet.
นักบินอวกาศของพวกเรา
We will continue to do everything possible to better understand
และพวกเราจะพยายามให้ถึงที่สุด
this situation. But
Can you say what went wrong?
มันจะแก้ปัญหา ท่านบอกไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้น
look, the Corps of Discovery have had a nearly perfect track record of safety. We believe he came out of stasis and the shuttle reached the planet, but we don't have a landing status. Yes.
Can a rescue shuttle be dispatched?
โอเค
Look, I can't really get into that,
คือมันเสียการสื่อสาร เพราะว่าเหมือนมันลง
but it isn't as simple as just sending a shuttle from one of the
ไปดาว อะไรไม่รู้นะแต่ว่า คือเขายังไม่ได้ข่าวว่า
nearby space stations. The Major was aware of the risks and would respect the rescue protocol
ยาน ของ เราที่เรานั่งอยู่ ได้ ลง จอดหรือยัง แต่สูญเสียการสื่อสารไปก็
we are following.
ทำอะไรไม่ได้ ตื่นขึ้น นี่คือฐานเหรอ นี่คือฐานสำหรับพวกที่มาจอดถึง ฐานนี้น่าจะมีหุ่นยนต์พยาบาลเหรอ อ๋อ โอเค ดูเหมือนว่าตอนลงเราจะสลบไปแล้วก็มีหุ่นยนต์เอา เรามานอนไว้
Major, we trust you have had a successful landing.
บนเตียง นี้
As you are just here for your final mission, please get down to the main computer to be briefed. Thank you.
โอเค ถ้าเราจะออกจากที่นี่ได้เราก็ต้องเอาอะไรวะทำ mission ให้สำเร็จ แล้ว mission ของเราคืออะไรครับ สำรวจใช่ไหม ยังสงสัยเลยนะ ว่า ไอหัวกะโหลกในชุดนักบินอวกาศน่ะแม่งคืออะไร เนี่ยอะไรเอเจนซี่ นี่คือภาพวาด ภาพวาดของพวกเด็กๆก็คือลูกเรานั่นเอง โอ้โห ชุดนักบินอวกาศ เค โอ้ ใส่ได้ปะวะ อ้าว เป็นชุด backup เหรอ อันนี้เราต้องใส่ เราจะไม่ใส่ backup เราต้องใส่อันที่มันไม่ใช่ backup เรียกว่าอะไร main อันที่เราใส่ประจำมันอยู่ในช่อง airlock ห้อง airlock ไม่ใช่ช่อง <laughs> ว้าว นี่แล็ปท็อปมาเนี่ย ไมคอมพิวเตอร์ ของอวกาศแม่งสุดยอดเลยวะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะพับลงได้ยังไงวะ แต่ก็อยากได้แม่งดูเทปสัตว์เลยเหมือนกูเป็นโทนี่สตาร์ก นั่นคือครอบครัวเราเหรอ ครอบครัวเป็นหอยอ๋อครอบครัวกูตายโดนปะอ๋อไม่ใช่ โอเคคือ บอกว่าในโน้ตบุ๊กนั้นแล็ปท็อปนั้นอ่ะมันได้มีพวกAccount ID ของเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ใครมันเป็นคน set up ให้เราอะ หุ่นยนต์เหรอ ดูดิ สงสัยว่านี่มันคืออะไรวะ กล่องอะไรวะเนี่ย กล่องแบบอัดเอาไว้ใช่ป่ะ ไม่แบบ อากาศข้างนอก มาโดนเรา นี่คือหุ่นยนต์ทำความสะอาด เย้ถ้ากูขี้บนพื้นนี่สงสัยแม่งก็ดูดใช่ไหม คือสงสัยนี่มันเสบียงหรืออะไรวะเนี่ย กำแพงเหรอ ไปครับเราก็จะไปเอาชุดกันก่อนเลย นี่คือ โฮโลคอม สำหรับ mission มีจดหมายใหม่ออก
Hey, you just left Earth an hour ago, but we wanted to leave a message, so there was something we can't
เราเพิ่ง ออกมาจากโลกเมื่อชั่วโมง ที่แล้ว
We miss you. We all love you and want you home as soon as possible.
พวกเราคิดถึงเธอไง
Really not sure
แล้วอยากให้กลับมาบ้านเร็วๆด้วยแต่ไม่รู้ว่า
Anyway, the kids want to say hi.
มันจะคุ้มค่าไหมกับการรอ
Hey, Dad, we miss you.
เฮ้ยสวัสดีครับพ่อ
Don't worry about us.
พวกเราคิดถึง อย่า
I'll take good care of everyone until you get home.
กังวลกับพวก เราเลย เดี๋ยวผมจะดูแลทุกคนเอง
Daddy, today I saw a whale
นี่คือลูกสาว พ่อจ๋าวันนี้หนูเห็นปลาวาฬด้วย
anyway, I miss you. I'll always be your best little pumpkin.
หนูจะเป็นเด็ก
Miss you, Daddy.
ดีของพ่อ
Come home soon.
คิดถึงพ่อนะ กลับมาบ้านเร็วๆด้วย โอเค แล้วมันก็บอกเมื่อกี้เหมือนมีเทคอะไรขึ้นอย่างนี้ ก็คือข้อความนี้ดูเหมือนเก่าแล้ว แสดงว่าเรา มาที่นี่นานแล้ว ไม่ใช่1ชั่วโมงที่แล้ว นี่บอกว่าเรามานานแล้วนี่ผมกำลังอยู่ในหนังเรื่อง Interstellar ใช่ไหม ที่แบบ1ชั่วโมงนอกโลกก็เท่ากับ 20 ปี 30 ปีของโลกอ่ะ เย็ดเค 2ชั่วโมงลูกกูไม่ตายครับ ฮะ เมียตายก่อนเลยลูกอายุ60แล้ว 60 70 เสียงอะไรวะ cargo module ห้อง cargo อ้อกล่อง เสบียงใช่ไหม เอ้ย ปวดคอไป หุ่นยนต์ทำความสะอาด นั่นแหละ เปิดได้ไม่ได้ Green House Green นี่น่าจะเป็นต้นไม้แน่ที่ปลูกต้นไม้ใช่ไหม นั่นไง โอ้เหมือนในหนังเลยว่ะ เนี่ยเหมือนในหนังจริงนะเนี่ยแบบ ที่แบบเราต้องปลูกต้นไม้ใช่ป่ะล่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีอะไรกินแล้วเหมือนห้องนี้มันเป็นแบบ ห้องปรับอากาศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนี่เนี่ยน่าเป็นไอน้ำเนี่ยเหมือนให้จำลองเหมือนว่า ให้ต้นไม้มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่บนโลกอ่ะ ต้นไม้ก็จะโตก็ไม่ตาย แล้วผักที่กินนี่ก็เป็นผักแท้นะครับผมคิดว่า ไม่ใช่ผักปลอมใครจะแดก Start Mission
Greetings, Major, and welcome to Tellurus. As you know, your mission is
นี่ไม่ใช่ดาวอังคาร
space markers to map the planet. Once you complete this mission, you will be able to retire and devote yourself to your family.
ดาวดวง นี้มันชื่อว่า เทอราลัส
The Corps values your deep commitment and loyalty to our corporation and has done everything possible to support your success.
ไม่ฟังอะรู้มันบอ กว่า
As per standard protocol, a fully charged Corps AVA unit has been deployed to assist you.
ถ้าทำ mission สำเร็จก็ให้กลับบ้านไปหาครอบครัว ถ้าครอบครัวตายก่อนล่ะ จะทำไง ใส่ชุดแหละ เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหม ดาวอังคารก็ไม่ใช่ ดาวมันชื่อว่าเทอราลัส เทอราลัส เทอราลัส มองอ่านไม่ทันแม่งพูดเร็วมาก Welcome to โอเคเราจะอยู่นอก นี่คือ base เราเนี่ย ฐานเรา ตรงนั้นคืออะไรวะแหลมๆ อันนี้คือยานที่เราลงจอดใช่ไหม พัง damage อย่ากังวลเลยอ่ะ โอเค ไม่กังวลก็ได้ นี่คือหุ่นยนต์ใช่ไหม เอวา เอเวอร์ เอวีอาร์ เอ เวอร์
Hello, I am the Ava software version 721.
เฮ้ย นั่นมันตัว A นี่หว่า เอ วาก็ถูกนะ
I am here to help you complete the parameters of your mission. Opening mission file. Mission designation Artemis. Retrieving mission and personal files. Greetings, Major.
หุ่นยนต์ตัวนี้มันจะช่วย เรา
As you are aware, this is a planetary mapping assignment.
อะไรวะทำ mission ให้สำเร็จ
The research you are assisting with is extremely valuable to the Corps.
อะไรลดวะเนี่ย
To start this mission, we need to find the cargo that contains the mapping canisters.
Radiation Shield โอเคต้องไปหา
Thank you for allowing me to assist you today.
แมป เพื่อจะหา จุด mission
AVA OS version 721 is a proprietary software system owned by the Corps of Discovery. Piracy will be prosecuted to the fullest extent of the law.
บางครั้งหุ่นยนต์แม่งก็พูดมากไปนะ จะตามกูใช่ไหมเนี่ย ก็นะครับ รู้สึกว่า ดาวนี้มันจะมีไอ้ radiation น่ะ กัมมันตรังสีจากไอ้ พระอาทิตย์ใช่ไหม โซล่า เพราะว่าถ้างั้นถ้าเราอยู่ข้างนอกไปเราอาจจะตายหาครับ ก็คือออกซิเจนในเกมนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่แม่งคือเลยไอ้กัมมันตรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยแหละจะฆ่าเราเห็นปะ เดี๋ยวเติม ถ้าเข้าไปถามก็จะเพิ่ม โอเค เพราะฉะนั้นเรามีเวลา limit ต้องใช้มันคุ้มค่า นี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้กูขี้เกียจอ่านวะ <laughs> รู้ว่าเป็นจานดาวเทียมแล้วกัน สำหรับสื่อสารใช่ไหม เอาละโอเค beacon map
Excellent. We have the mapping markers,
โอเค mapping marker
and now we need to place 6 of them at locations where we can get the best planet telemetry.
ก็คือ marker ก็ เหมือน pinpoint
Major, do you feel well? You may be experiencing side effects from the fluctuating solar radiation on this planet. You should try to stick to shaded areas to be safe from the radiation.
โอเค อ๋อ โอเค
The radiation on this planet also makes communication difficult.
มันบอ กว่า คือ กัมมันตรังสีจากดวงอาทิตย์อ่ะ
Once I am able to Core Outpost, I can help you scramble a rescue team,
มันจะ ทำร้ายเราต่อเมื่อเราอยู่นอก
and the Corps will dispatch a shuttle to retrieve us.
อะไรวะ เงาแต่ถ้าเราอยู่ในเงาอ่ะ เราจะไม่เป็นไร
Here's a helpful update from your HR Corps. The HR Corps has over 500,000 human resource specialists working tirelessly to support the brave women and men
โอเคต้องไปข้างบนนั้นเลยกระโดดสูงมาโอ้ยเยี่ยม
like yourself, stationed and deployed all over the galaxy. We may be able to strip mine and harvest resources,
นี่สิ ฟิสิกส์ ฟิสิกส์
but there's one resource we can't replace,
นี่คือฟิสิกส์ครับ ทุกคน
and that's you.
แรงโน้มถ่วงจะต้องไม่เหมือนโลกมันต้องกระโดดสูงอย่างนี้นี่คือเกมอวกาศสมจริง ไปแล้วกูไปเอาไปตรง marker แล้วไปตรงนี้มัน pinpoint ต้องหาอะไรวะร่ม ที่ร่มเนี่ยเดี๋ยวตายหาข้างบนนั้นใช่ไหม โอเคหุ่นยนต์นี่ก็จะตามเรา กัมมันตรังสีจากดวงอาทิตย์ดังนั้นก็หมายความว่าถ้ามันมีกัมมันตรังสีจากดวงอาทิตย์ก็แจ้งกูพูดกี่รอบเนี่ยสองรอบแล้วก็หมายความว่าดาวดวงนี้น่าจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ มากกว่าโลก เห็นไหมดวงใหญ่ชิบหายใหญ่กว่าที่บ้านกูอีก ดูกันโดนกัมมันตรังสีก็ไม่แปลกไง ตรงนี้คืออะไร pinpoint อ๋อ beacon ไปวาง
The first marker has been placed. Mapping this planet will help core scientists better understand its geology, biology, and climate.
วาง โอ้ยโคตรไกล เย็ดแค่
It will help determine if it is a viable terraforming candidate. It is essential to the Corps' continued success.
โอ้แม่ง โอ้โห
From your file, I see that on completion of your employment contract,
กระโดดอย่าง โอ้ อย่าง เย้เหมือนกูลอยเลย โอ้
you will be rewarded handsomely and you will be able to retire and spend time with your family.
แต่ทำไมมัน ลงแรงจังเลยวะ
You will finally have the life you've always wanted.
โอเค radiation
It is likely that your family will feel pride and increased affection, which will contribute to the daily enjoyment you feel,
shield เกาะจะหมดแล้ว มันมีเอเลี่ยนใน เกม อุ้ย อะไรอ่ะ
the start of your retirement and your eventual death.
โอ้
My efforts to contact the outpost are ongoing.
มีพายุทอร์เนโด
I am optimistic that a rescue team will await us at the end of your mission.
ของดาวนี้เหรอเนี่ย ตายห่า แล้วกู ทอร์เนโดจะทำไงเนี่ย
Here's a helpful update from your HR Corps.
โดดไงก็ไม่ ตายป่ะเฮ้ยมันมา
If you are a Corps employee who has mobility in the line of duty,
ใกล้แล้ว อ่ะตายห่าแล้ว กูรีบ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 ไปเถอะ
you may be eligible to receive a Hoverlegs Mobility Assistance Device.
<laughs> รีบไป
Regain your freedom with Hoverlegs.
หมาไก่เอาตายหาแล้วกูรีบไปดีกว่า
The second marker placed.
รีบไปครับทุกคน
The climate and current weather conditions seem ideal for your current mission.
มีเอเลี่ยน มั้ยเนี่ย ไม่มีนะ
Some explorers must brave severe storms to do the work you are doing, but this planet seems temperate and mild.
โอ้โหเหี้ยมา โคตรใกล้ ว้าว 700 เชี่
Except for the issues.
ย
The Corps would want me to continually convey their pride and gratitude in the work you are doing.
ไกลชิบ หายเลย
This repetition may become annoying, but it is important that you know how proud and grateful the Corps is.
ตรงนี้แรงเงาใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นี่ไม่มีเงาตรงนี้ เงาอะไม่ใช่อ้าว
Your bio indicates that when you retire, you would like to move your family to a home near the ocean.
อะไรวะ เนี่ย
This will be relaxing and pleasant for you, and may additionally benefit
โอเคครับทุกคน หุ่นยนต์แม่ง พูดหาไม่
should you develop certain medical conditions
อยากฟังอะฟังตอนนี้รู้แต่ว่าต้องเอาไอ้เบคอนไปวางไว้ตรงนั้นนะครับแล้วไม่รู้จะเกิด อะไรขึ้น
It also says you would like to take your family to visit the tourist continent of Europe.
แม่งพูดไม่จบเลย หุ่นยนต์
This should be fulfilling, as Europe has many fun nations. All you have to do now is place 3 more markers, and rescue will be imminent.
โอ้ย โอเคเอา marker วาง3อันตะกี้ฟังทันเอา marker วาง3อันแล้วรู้สึกว่าจะมีคนมาช่วยเราโอเคกูว่าไม่มีแน่นอนครับโดนทิ้งแล้วแม่งหลอกกูเดี๋ยวแม่งก็เหมือนในหนังอะหลอกให้ทำ mission นู่นนี่นู่นนี่อ่ะพอทำเสร็จอ่ะเป็นไงไม่มีใครมาช่วยมึงหรอก <laughs> เราตายเขาเอาคนอื่นมาแทนเราแค่นั้นแหละไม่ยากเนาะ
Major, your self-motivation rating is highly self-motivated.
โอ้โห ไกลกว่าเดิม
It's a high rating.
อุ้ย
Your hard work will be rewarded when you finish your mission and you can go home to a comfortable retirement.
โอ้
From what I can see in your bio,
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮียแล้วกูโอ้ เงา
your family seems to be a very good family,
เงา โอ
with many qualities that are considered desirable in a family.
้ นี่จะเจอ ที่ล่มเย็ดโค
High achievement in education, a strong work ethic, voluntary attendance at family events, friendships and relationships with upstanding citizens, and only minor encounters with law enforcement.
เกือบ ตายห่าแล้วไง พูดอะไรอะ ไปไกลได้ปะเงียบ เงียบเงียบเงียบได้ปะเนี่ยโอ้
How you must look forward to spending all of your time with them.
เงียบเงียบได้ ไหมคะ โอเคไป
Contact with the outpost continues to prove difficult.
กันต่อ เฮ้อ
If you continue in your mission to place markers, this will increase the chances that I will find a location with limited interference, allowing me to broadcast a clean and strong signal.
โอ้ กู <laughs> เจออันเดียวไม่เหรอมันมาอันที่ สอง อ่ะ ว้าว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 เกือบตก
Unfortunately, my batteries are almost empty.
แล้วมึงก็จะออกไปยังไงอ่ะ
Once the shuttle arrives, I can be hooked up to its power source and continue to assist you on your journey home.
โดดไม่รู้ ก็ไม่ต้อง ทำให้ความรู้สึกมันสมจริงคืออย่าเดินมั่วซั่วในที่เราไม่เคยไปครับก็ต้องระวังแล้วทำไมกูไปทางซ้ายไม่ไปทางขวาวะเนี่ยไปทำไมตรงนั้นมันมีพายุ <laughs> อากาศร้อนอย่างนี้มันสร้างพายุได้ด้วยเหรอวะคือพายุไอ้พวกเฮอริเคนหรือทอร์เนโดเนี่ยมันควรที่จะเกิดขึ้นตรงที่เป็นพื้นราบไม่เหรอราบเรียบอ่ะนี่มันภูเขามันมีได้ไงวะโอ้ทำไมโลกเป็นอย่างนี้วะเนี่ยขึ้นได้วะเนี่ยโอ้ขึ้นได้ด้วยโอ้โหดีอ่ะอ่ะ เสียงหายใจเหมือนมันมีเซ็กเลยวะ อุ้ยเหี้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรตู้มวะเหมือนของตกลงพื้นเลย โอเคอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
Only one more marker
ว้าวเรามาโคตรไกลครับ
the diurnal cycle.
ไกลปะเนี่ย
The coordinates of these markers will provide the Corps with vital telemetry information,
คือถ้า วางบีคอนมันต้องวางแบบวงกลมรอบไม่งั้นก็วางแบบเป็นสามเหลี่ยมหรือ
allowing the planet to be mapped to a high degree of accuracy.
สี่เหลี่ยม รอบฐานเรา
This mapping is very important to the Corps,
บีคอนมันก็เหมือน
as there are milestone goals to be met before the quarterly earnings report.
ถ้าคิดไม่ผิด นะ มันเหมือนกับว่าเรามีเรือแล้วเรือนั้นก็มีไฟ
You have to make sure the Corps continues its pattern of profitability and rapid growth in order to make sure your pension and future are secure.
ส่อง ไปที่ไหน ก็ได้ เพื่อที่จะ ส่ง สัญญาณให
This is hard work, Major, but the reward at the end of your mission will be well worth it.
้ คนตรง เกาะหรือ ว่าที่ใดที่หนึ่งอ่ะเห็นไฟของเรือ
In retirement, you will experience many things that will stimulate the pleasure centers of your brain.
แล้วก็ จะได้มา หาเรือ นะครับ
The daily grind will be over.
คือ เหมือน
I have not received confirmation that the outpost has received my
อยู่ในป่าแล้วก็สร้างกองไฟอ่ะแล้วคนที่เดินตามป่าแล้วก็จะเห็นกองไฟแล้วก็มา
but I am optimistic I'm waiting
ช่วยเหลือเรา
near the final marker.
อย่างนั้นแหละ ไปไหนวะเนี่ย จะตายหาแล้วครับก็ลงแบงล่างแล้วกัน เฮ้ยไฟแล้ววะน่ะ เห็นปะ เดี๋ยวขอชาร์จก่อน พายุแม่งใกล้มากเลยวะ พายุแม่งใกล้ละแม่งใกล้มากแม่งใกล้มากพายุ โอ้ยพายุแม่งใกล้ว่ะรีบไปดีกว่ากู โว้ เอ้ยไม่ตายนี่ว่ะ เดี๋ยวเราก็อย่าประมาทนะนี่คือ นั่นอะไรอ่ะ นั่นคืออะไร แสงอะไรอ่ะ ไฟฟ้าอ่ะ ดาวนี้แม่งแปลกๆว่ะพายุ <laughs> ไฟ มันพุ่งมาหาผมวะนะไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่นะ ใช่ปะวะอ๋อมันอยู่กับที่ เอาแล้วกู เอาแล้วกูเอาแล้วโอ้โห อุ้ยมันมีชีวิตปะวะตรงนี้วางนี่พี่วางโดดลงกันเลยโอ้ โอ้
You have placed the final marker. Your mission is complete.
โอเคอันสุดท้าย วาง mission เสร็จแล้ว
You have fulfilled your duties with diligence and perseverance under less than desirable conditions. Well done, Major.
ทำงานได้ดีมาก
Unfortunately, my scan indicates there is no rescue team in the vicinity.
เห็นไหมกูบอกแล้วแม่งมึงแม่งบอกว่าไม่มี
I must conclude that my signal was not received and no rescue has been dispatched.
ใครมาช่วย เพราะว่าสัญญาณไม่ถูก ส่งไป
This means that you are trapped here and there is no way for you to return home.
นั่นหมายความว่าเราติดอยู่ ในดวงดาวนี้
As per Corps policy, your family will be well compensated. Hopefully you are pleased that the sacrifice of your own life will give them a continued existence of comfort and style.
แล้วครอบครัวของเรา ก็จะ ถูกเลี้ยงดูโดยรัฐบาลจะเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด
Additionally, the Corps would surely want you to know that your loyalty, bravery and professional conduct will be an inspiration to many. Our mission is now complete and my batteries are nearly fully drained.
mission สำเร็จ แล้ว
Goodbye, Major.
แบตเตอรี่ของ ฉันจะหมดแล้วแล้วก็บ๊ายบาย
It has been a pleasure to assist you.
<laughs> เห็นไหม บอกแล้ว ทีมช่วยเหลือไม่มีหรอก ไร้สาระ คือถ้ามาติดแล้วสื่อการสื่อสารหมดก็เตรียมตัวตายหายบนดวงดาวนี่ได้เลยครับ เพราะผมไม่คิดว่าโลกมนุษย์ หรือว่าคนที่เขาส่งเรามาเขาจะยอมเสียเงินและเสียตังค์เพื่อที่มาช่วยคนคนเดียวนะครับผมว่าไม่ว่ะ แล้วนั่นคือโลกครับโลกแห่งความจริงครับไม่มีอะไร สวยงามไปหมดเลยครับ ทุกอย่างเหมือนจะเป็นเงินไปหมด คือแค่ จะยอมเสียเป็นแบบร้อยล้านพันล้านเพื่อที่จะมาช่วยคนเดียวในดวงดาวที่ไม่มีอะไรนะ เขาไม่มาช่วยเราหรอก ไม่มีไม่คุ้มไม่คุ้มเขา เขาก็ปล่อยให้เราตายแล้วเขาก็เลือกคนอื่นมาแทนเราครับ แล้วถ้าคนอื่นมันเฟลอีกใช่ไหมเขาก็ทิ้งเหมือนที่เขาทิ้งเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยดาวเนี่ย โลกช่างโหดร้ายเหลือเกินเฮ้ยนั่นคนนะ โอ้ภาพหลอนนี่หว่า Read React ไม่ภาพหลอน อ่าน อ้าว เฮ้ย นั่นไงลูกเรากับเมียเราคิดว่าเราตายห่าแล้ว นั่นคืออะไร มันดูดอะไรกูอ่ะอ้าวดูดไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น ฝันร้ายเหรอ เราโดนกำลังกำลังสีมันก็ทำอะไรกับหัวสมองเราให้เราเห็นภาพหลอนเนาะไม่ใช่มั้ง แล้วเรา แต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้กลับมาที่ฐานเรา มีอะไรบาง อย่างพยายามที่จะ
Major, we trust you have had a successful landing.
เอาเรากลับบ้าน อะไรมัน เอาเรากลับบ้านวะ
As you're just here for your final mission, please get down to the main computer to be briefed. Thank you.
โอเคไอประโยคนั้นอะมันพูดตั้งแต่ตอนเราเล่นตอนแรกแล้ว นี่เรากลับมา ปัจจุบันหรือว่ากลับมาอะไรวะเนี่ยกลับมาจากฝันไม่รู้เลยครับ ก็ต้องไปติดตามกันในตอนหน้าครับนะ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกมเดินบนอวกาศมาก่อนมันก็ แปลกใจก็ได้เห็นไอเอเลี่ยนด้วยก็สงสัยว่าเอเลี่ยนมันทำอะไรเราจับเราไปปั้ม อัดถั่วดำแล้วก็เรากลับมาบ้านใช่ไหมก็ไม่รู้ครับมันทำอะไรกับเราแต่เราตื่นมาเราไม่ได้เจ็บตูดครับเราปวดหัวแทนครับ มันอาจจะ ทำเราหลับก็ตบหัวกับบ้านเราแล้วเอากลับบ้านก็ได้ผมก็ไม่รู้นะครับก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็บอกในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว